ไปแลกกันต่อนะครับหน่วยงานในสังกัดพมเนี่ยนะครับเรือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมกันกับศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมภาคธุรกิจนะครับมอบสิ่งของจำเป็นช่วยเหลือแม่แม่วัยรุ่นนะครับและก็เด็ก
คุณแม่วัยรุ่น
คุณแม่วัยรุ่นและก็เด็กที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครับ โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจพร้อมทางเทศบาลเมืองนาซ่านลงพื้นที่มอบสิ่งของจำเป็นช่วยเหลือแม่วัยรุ่นนะครับและก็เด็กที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถออกไปทำงานได้นะครับต่างได้นี้แหละครับจนให้เกิดการขาดแคลนนมผงครับน้องแนน
ค่ะ
แล้วก็สิ่งของจำเป็นในการเลี้ยงแหล่โหลนะครับประกอบด้วยนมผงผ้าอมสำหรับรูปนะครับนะข้าวสารอาหารเองก็เพื่อเป็นก้อนกำลังใจในการดำเนินชีวิตภายในกิจกรรมว่าเราไม่ทิ้งกันส่งข้องส่งใจห่วงใยแม่และเด็กครับ
โดยนางสาวมานิดาลิมนิจสรกุลค่ะ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ได้บอกว่าการคัดเลือกคุณแม่วัยรุ่นวัยรุ่นที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ ทางเทศบาลเมืองนาซ่านก็ได้มีการทำการคัดเลือกคุณแม่วัยรุ่นจำนวน สามสิบเอ็ด คน ที่จะได้รับมอบสิ่งของช่วยเหลือและก็สิ่งของที่จำเป็น โดยภาพรวมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้าเรามาแลกกันก็มีคุณแม่วัยรุ่นที่ว่าขอรับการช่วยเหลือนี้นะคะ โดยขึ้นบัญชีกับทางพมจไว้แล้วทั้งแมทเนี่ย สามพัน อีกกับอีก เจ็ดสิบเจ็ด รายด้วยกันค่ะ ก็ถือเป็นจำนวนที่มากพอสมควรนะคะ แต่นี่ก็หลายๆหน่วยงานจะเห็นได้ว่าไม่มีการทอดทิ้งคนกลุ่มไหนเลยนะ เขามีการช่วย
ครับ
วันนี้เราจึงได้มีการประสานทั้งทีม
เหลือทุกกลุ่มเลย
ซี เอส อาร์ ทั้งทีมนายกและทางพมเองนะทั้งสิบหน่วยของพมลงมาพื้นที่เพื่อที่จะนำน้ำใจของพี่น้องนะคะที่ที่โอนเงินเข้าบัญชีกองทุนนี้มานะคะมาดำเนินการรวมถึงน้ำใจของเครือข่ายของเราที่ มอบถุงยังชีพมา รวมถึงมีถุงยังชีพของทางเทศบาลด้วยนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสามสิบเอ็ดแม่วัยรุ่น ลูกสามสิบเอ็ดคนได้รับน้ำใจจากทุกท่านนะและยังมีอีกเทศบาลอื่นๆอีกหลายส่วนนะรวมแล้ว สามพันเจ็ดสิบเจ็ด รายนะถ้าภาพวันนี้ออกไปอาจจะมีเพิ่มเข้ามานะเพราะฉะนั้นน้ำจิตน้ำใจท่านเราพร้อมรับ
นะครับสำหรับบริษัทอ้างร้านหรือประชาชนที่สนใจจะส่งมอบการช่วยเหลือกับแม่วัยรุ่นและก็เด็กนะครับที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะก็สามารถนำนมผงเด็กเรือสิ่งของจำเป็นมอบไปกับที่สำนักงานพมจ นะครับอยู่ที่ซอยพิเศษตรงนี้ครับน้องแนน
ค่ะ
นะครับเรือโอนเข้าบัญชีกองทุนส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีธนาคารกรุงไทยสาขาสุราษฎร์ธานีหมายเลขบัญชี แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สาม หนึ่ง หก นะครับ